กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน การรักษาประตู การรักษาประตูปฏิบัติดังนี้ ผู้รักษาประตูมีหน้าที่รับลูกบอลที่ฝ่ายตรงข้ามยิงมา เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกบอลเข้าประตูของฝ่ายตนเอง เมื่ออยู่ในเขตรักษาประตู ผู้รักษาประตูสามารถใช้ทุกส่วนของร่างกายป้องกันได้ แต่ถ้าอยู่นอกเขตโทษต้องปฏิบัติเหมือนผู้เล่นตำแหน่งอื่นๆ ขณะรักษาประตู ผู้รักษาประตูควรยืนเตรียมพร้อมอยู่เสมอ โดยยืนให้เท้าทั้งสองแยกห่างกันประมาณหนึ่งช่วงไหล่ งอเข่าทั้งสองลง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ตามองที่ลูกบอลตลอดเวลา การรับลูกสามารถรับได้หลายรูปแบบ เช่น 1. รับลูกเหนือศีรษะ 2. รับลูกระดับอก 3. รับลูกระดับพื้น ให้นักเรียนศึกษาวิธีการปฏิบัติตามรูปภาพเลยนะครับผม งานวิชาพลศึกษา การรับลูกของผู้รักษาประตูมีอยู่ 3 ระดับอะไรบ้าง ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับสำหรับวิชาพละวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม